สบายดีพี่น้องเนาะตอนนี้ สิลงเก็บเขือ ผลงาน ผลงาน สองเดือนสามเดือนเนาะ สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน นี่ ทางนอก โอ้ ขวดแหนนหลาย โคกหนึ่งก็ประมาณเจ็ดแปดหน่วยเก้าหน่วยแต่ละโคก นี่ก็เก็บไปแล้วกำลังสีนใบใบสะอยู่ ปลูกเขืออินทรีย์ ต้องใส่ปุ๋ย ตามใหญ่เอง <laughs> เก็บส่งแม่ค้า แม่ค้ามันต้องการได้หลาย โอ้ยเหยียบไปนำก็มีตัวน้อยเตะ นี่ พี่น้องเอ้ยพอได้เก็บได้ใส่ กอกมะเขือ ว่าจังน้อยบ่ฮู้เด้อบ่เห็นหุงเด้ บ่เห็นหมากเลย เตะทิ่มเบิด งามอยู่เด้ โอ้ มีแมงจอหน่อยหนึ่ง อืมปลอดสารพิษ ใส่ จุลินทรีย์ บ้านเฮา โอ้บ่แม่นไทยสารวัตรแน่เนาะ สารวัตรเขาเตะเด้ ขอโทษขออภัยเด้อ ผิดของใจอิหยังกะ มือใหม่ หัดเฮ็ดเนาะ มะเขือ หัดเฮ็ดมะเขือหัดเฮ็ด YouTube YouTube บ้านเฮานี่แหละ มีหยังเฮ็ด เก็บเขือ มีบัก แต่เมืองโขงเอิ้นบักเด่นแน่นี่ เออไทเมือง ไทบ้านเอิ้นบักเด่นคันไทเมืองโขงเอิ้นบักเขือ บักเขือคืออะ เป็นไปได้เราบ่ได้ใส่ยาเนาะ แมงไม้ก็จักสิแหละ แมงไม้หลาย คำข่อย ข่อยคำลงแรง ช่วงโควิดบ่ได้ไปไส เก็บบักเขือ เก็บผู้เดียว สองโตคนเก็บซอย บ่แม่น นี่ก็คือผลงาน สองสามเดือน ที่ปลูกไปตอนปลูกบ่ได้ บ่ได้ เอาลงให้เบิ่งเนาะ สองใหม่มาใหม่ก็ฝากกดฝากติดตาม กด Subscribe ให้เด้อพี่น้อง นี่ หลาย เขือ กำลังเก็บ สิหลายๆน้อยๆบ่ฮู้ นี่ก็ค่ำละ สิเฮ็ดหุงเก็บจักบ่ เดี๋ยวหากบเขือเดี๋ยวหาหมากเขือ บ่เห็นเด้อ สองตัวนี่จอมป่วน เขือ ผลงาน งานมะเขือ ถือฝน เขือถือฝน การเน่า การเน่าไปเบิด ฝนดินได้ถ้าแต่งเอา เขือพี่น้อง